สวัสดีครับผมงานด่วนเข้าอีกแล้วครับคุณผู้ชมนะวันนี้นะเข้ามาที่ สำนักงานใหญ่อีกแล้วครับมาเอารถนะฮะก็ต้องบอกว่า ลูกค้าท่านนี้นะจะให้เอารถไปส่งนะครับก็เลย รถเพิ่งต่ออุปกรณ์เสร็จนะทำคอกเนี่ยเพลาลอยเพิ่งเสร็จนะแล้วก็มาถึงโคราชผมก็มารับครึ่งทางนะครับ จากพิมายมาโคราชส่วนรถเนี่ยไปทำที่ปากช่องนะครับเพิ่งกลับมาที่โคราชนะ ก็เดี๋ยววันนี้นะเราไปถ่ายคลิปดูกันอีกว่ารถที่มาเอาเนี่ยสวยขนาดไหนนะแล้ววันนี้นะ มีรถอะไรว่างให้เราเอากลับไปขายได้บ้างนะคุณผู้ชม นะตอนนี้ก็มาถึงแล้วเดี๋ยว ลงไปดูบรรยากาศพร้อมๆกันเลยครับว่ารถที่เรามาเนี่ยสวยขนาดไหนเพราะว่าผมก็เพิ่งเห็นเหมือนกัน <laughs> นะครับเพิ่งมาเห็นพร้อมคุณผู้ชมเลยนะเพราะก่อนหน้านี้ก็เห็นแค่รูปที่เรา ทางร้านส่งมาให้ที่เราสั่งแต่งออกไปนะฮะไปฮะเดี๋ยวเราไปดูกันเลย นี่ครับก็วันนี้เราเข้ามาเอาคันนี้นะครับผมคุณผู้ชม เพราะว่าวันพรุ่งนี้นะเรามีไปส่งที่ ลูกค้ายโสธรนะครับนี่ก็เพิ่งมาถึงกันเลยนะ เพิ่งทำเสร็จเหมือนกันรถก็เพิ่งมาถึง <laughs> นะครับเพราะว่า เขาเอามาจากปากช่องแล้วก็มาพักไว้ที่โคราชแล้วผมก็มารับที่โคราชต่อโคราชครึ่งทาง นะฮะสำหรับคันนี้ก็ต้องบอกว่าใครที่เป็นสาวกกระทะผ่าของบอยนะฮะคันนี้เลยนะ สำหรับคันนี้นะครับเป็น ชุดคอกซิ่งนะครับทำเต็มระบบเหมือนกันนะครับช่วงล่างดามกระบงดามกระบะเรียบร้อยหมดนะครับคุณผู้ชม แม็กหน้าลูกค้าก็เลือกใช้เป็น TE37 โหลดหน้าจัดทรง นะครับแล้วก็ ล้อหลังคันนี้นะฮะก็ใช้เป็นของบอยนะครับ8นิ้ว นะครับกระทะผ่าบอยหนามากคุณผู้ชมโคตรหนาเลย จริงๆหนาหนาจริงๆหนาจริง อันนี้น่าจะแบบเป็นรอยเชื่อมอะไรอย่างงี้นะ สวยดีนะครับสวยเลยนี่ บอยกระทะผ่านะฮะชื่อนี้ นะฮะต้องเป็นที่รู้จักกันอยู่แล้วในวงการ นะครับ ดามกระบะเรียบร้อยนะฮะดามกระบะเรียบร้อยแล้วก็ คันนี้ใช้เป็นยางมิชลินนะครับ22575ขอบ15นะครับถามว่าล้นไหมก็ ล้นนะ นี่ประมาณนี้แต่ว่าล้นแบบว่า ไม่ได้ล้นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรเยอะ นะครับล้นแบบสวยๆล้นแก้มยางอะไรอย่างนี้นะฮะ นะแล้วก็คอกนะครับ ช่างบึ้ง นะครับคอกช่างบึ้ง1.40 เมตรนะครับมีการตกข้างหลัง ที่สามารถถอดเข้าถอดออกได้ตัวนี้จะเป็น4ชั้นนะครับแป๊บประปาเกลียวน้ำเงิน นะครับเหล็กแซมเลสนะครับเช่นเดิมนะครับเพิ่มความสวยงามแล้วก็ ช่วงล่างนะครับสำหรับคันนี้ก็เสริมแหนบดามกระบะเรียบร้อย นะครับนี่ สวยๆเลยฮะสำหรับ สาวกคอกซิ่งนะครับคุณผู้ชมนะ นี่ ก็ เตรียมไปส่งวันพรุ่งนี้วันนี้ก็เข้ามารับตัวนะครับเดี๋ยวพี่ประโมทรีบขับกลับไปก่อนเพราะว่าต้องเอาไป ติดฟิล์มต่อนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคันนี้มี ปูฝาท้ายมาด้วยนะครับนี่ ปูฝาท้ายกันลื่นนะครับเขาเรียกอะไรตีนเป็ดตีนไก่ <laughs> สแตนเลสตีนเป็ดตีนไก่นะน่าจะประมาณนี้แหละ นะครับก็ทำมาให้เรียบร้อย นะครับ เดี๋ยวพี่โมดขับเลยก็ได้พี่เรียบร้อยครับพี่ นี่สวยๆนะครับทรงสวยนะคุณผู้ชม นะวิ่งก็กำลังนิ่มพอดีพอดีนะครับผม เดิมๆนะฮะ ใช้ได้ไหม สั่งได้นะครับหัวพงหัวเพลาเอาสีอะไรน็อตล้อ นะสีอะไรฝาครอบปั๊มเบรกสีอะไรสั่งได้หมดนะครับ นี่ FC จังหวัดยโสธรนะครับลูกค้าเอาไปวิ่งผลไม้นะฮะขายผลไม้อยู่ อุดรธานีนะครับผมนี่ แล้วก็วันนี้นะฮะเราก็จะมาถ่ายดูรถ ให้ FC ดูนะครับว่าวันนี้นะครับถ้าลูกค้าจะมาดูรถเนี่ย มีรุ่นอะไรให้ดูบ้างนะครับคันแรกเลยก็จะเป็น V-Cross นะครับ V-Cross นะ ก็มีหลายคันน่ะทุกท่านเยอะอยู่ นะครับ LDA ก็มี นะครับนี่มีหลายคันนะครับ Mu X ยิ่ง Mu X เนี่ยผมบอกเลยมาดูตอนนี้มาเถอะครับ มีรถเยอะมาก Mu X นี่เกรด Z นะครับ เกรด Z คันนี้ก็เป็นลูกค้า น่าจะเป็นลูกค้าผมนะฮะก็นัดรับวันนี้วันที่เท่าไหร่22 23 24นะครับรับ24ก็ลูกค้ารอมา2เดือนกว่าแล้วสำหรับเกรด Z นะครับคุณผู้ชม ก็ได้เลิกรับรถแล้ววันที่24นี้ผมก็เตรียมเอากลับไปแต่งแล้วก็เดี๋ยวติดฟิล์ม นะครับใส่กระบะ liner จานรองมือปงมือเปิดกันศาสตร์นะครับตกแต่งให้เรียบร้อย เพื่อให้ทันส่งมอบวันที่24นะครับ นี่อันนี้ก็เป็น LDA ท่านใดที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับณวันนี้เลยที่เซลล์ต้นลงคลิปเนี่ย LDA นะฮะถ้าอยากได้นะครับ LDA นะสีนี้นะครับมีรถว่างอยู่1คัน นะครับมาคบมาหากันได้ นะครับมาจับมาต้องได้เลยนะครับตอนนี้มีรถว่างอยู่1คันนะครับผม Mu X อ่ะก็มีว่างหลายคันนะครับเดี๋ยวไปดูข้างหลังซิมีอะไรแปลกๆให้เรา เอากลับไปขายไหม <laughs> นะครับผม อ่ะก็มี LDA นะ4ประตูเอ้ย4ประตู LDA เยอะนะอันนี้ก็น่าจะว่าง นะครับ นี่ตอนเดียว ไม่ว่างแน่นอนผมบอกเลยเพราะว่าคิวจองเยอะนะครับ แคปนะครับ แล้วก็ LDA โอ้ย LDA เยอะมากเลยนะคุณผู้ชมตั้งแต่ผมเดินดูมานี่ LDA หลายสีแล้วก็หลายคันด้วย นะครับ ตอนเดียวนะครับถ้ารีบใช้งานนะครับไม่เกี่ยงว่าเป็น ตัวกระจกมือหมุนนะยังพอมีรถให้อยู่ นะฮะยังพอมีรถให้อยู่นะฮะสำหรับท่านใดที่อยากได้ตอนเดียวณวันนี้แล้วไม่อยากรอนานนะครับเอาตัว B ไปใช้ก่อนนะครับหางานราคาถูกนะฮะพอมีรถ นะ นี่แล้วก็ วีคอคันนี้ก็ เป็นน่าจะเป็นของเซลล์ยา นะครับสาขาพี่ไม้นี่แหละเพราะเห็น ส่งซิกมาอยู่ว่าอยากให้เอา V-Cross กลับไปให้ด้วยนะฮะก็เดี๋ยวเขาจะส่งไปให้นะครับลูกค้าก็ เตรียมรอรับได้เลยนะฮะเดี๋ยวเซลล์เขาจะโทรแจ้งนะ LDA นะฮะ นะครับแคป LDA นะครับก็ มีนะครับ4ประตู LDA ก็พอมีนะครับ ส่วนใหญ่รุ่นที่จะไม่มีตอนนี้คือรุ่นที่ขายดีอย่างเช่น X Series หรือเกรด Z หรือตอนเดียว นะครับเพราะว่ายอดจองสั่งรอกันเยอะมากๆเลยนะฮะ อีกหนึ่งสีที่ผมอยากฝากนะครับคุณผู้ชมสำหรับท่านใดนะ ที่อยากได้เจ้าตัว V-Cross ไปใช้งานนะครับผม สีบรอนซ์เงินนี้ต้องบอกว่าสวยมากๆนะ คือปกติเนี่ยสีบรอนซ์เงินเนี่ยจะไม่ค่อยมีใครฮิตเท่าไหร่นี่ผมพูดตรงๆเลยนะในรถรุ่นก่อนแต่พอมาเป็นตัว 2020 อะไรอย่างเงี้ยนะ ดูเขาทำสีบรอนซ์เงินมาฮะเป็นไงแล้วไปตัดกับคิ้วซุ้มล้อ นะแล้วไปตัดกับล้ออย่างเงี้ยคุณผู้ชมคิดเหมือนผมไหม สวยมากสวยมากจริงๆ นะมันแบบดูเข้มๆเทาๆแบบว่าไม่ แบบเขาเรียกว่าอะไรอะคือมันพอดีอะมันพอดีอะประมาณเนี้ย คือไม่รุนแรงเกินไปไม่เบาเกินไปมันพอดีอะด้วยสีด้วยการตกแต่งนะ ก็สำหรับใครที่อยากได้รุ่นไหนก็ทักมาสอบถามโปรโมชั่นราคาได้แล้วกัน นะฮะยินดีให้คำปรึกษานะครับผม โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมก็รีบกลับสาขาก่อนเพื่อเขียนเอกสารนะทำเอกสารสั่งแต่งให้ลูกค้าก็ยังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ